นี่เงินบาทนะครับอ่อนค่าในขณะเดียวกันวันนี้ หุ้นก็ร่วงด้วยนะฮะ
อืม
ลบไป ยี่สิบสองจุดหนึ่งหก จุด
วันนี้นายกเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังแต่เรื่องการจะไปก้าวก่ายหรือไปแทรกแซงคงไม่มีต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาด ค่าเงินบาทนะครับเอ่ออ่อนตัว อ่อนค่าสุดในรอบเกือบปีฮะสิบเอ็ดเดือนนะครับ วันนี้นะสามตุลาคมผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยคุณกาญจนาโชคไพศาลสินนะครับเงินบาทอ่อนค่าผ่านระดับสามสิบเจ็ดบาทไปแล้วนะเห็นไหม นี่ตอนนี้นะครับไปแตะระดับอ่อนค่าสุดในรอบเกือบสิบเอ็ดเดือนอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์ต่อดอลลาร์นะครับอ่อนค่าสุดนับตั้งแต่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับตอนเก้าโมงเศษเป็นการอ่อนค่าต่อเนื่องหลังปิดตลาดเมื่อวานนี้ที่ระดับสามสิบหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะฮะ ก็ยังคงทยอยอ่อนค่าลงเช่นเดียวกับสกุลเงินอื่นๆในเอเชียนะครับท่ามกลางความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์และการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยีลด์สหรัฐ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดยังคงมีท่าทีสนับสนุนโอกาสการขึ้นดอกเบี้ยและคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงเป็นเวลานานนะครับ วันนี้นายกเศรษฐาก็ ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ค่าเงินบาทอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องบอกเป็นห่วงเรื่องการนำเข้าน้ำมันและอุตสาหกรรมนะหรือไม่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง แต่เรื่องการจะไปก้าวก่ายหรือไปแทรกแซงคงไม่มีต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดและการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าก็ไม่ได้มีผลเสียทั้งหมดเพราะการส่งออกนะที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ส่วนการท่องเที่ยวคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกแต่ต้องดูให้เหมาะสมซึ่งทางแบงก์ชาติก็ดูแลและติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ นี่ฮะ วันนี้นะครับ ก็เปิดสถิติค่าเงินบาทอ่อนค่าลงนะฮะ ถ้านับจากช่วงต้นปี
ครับ
จนถึงวันนี้วันที่ไปสามสิบเจ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์อ่อนค่าลงไปแล้ว
อืม
หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีครับท่านผู้ชมฮะนี่ฮะหนึ่งมกราคมหกหกปีใหม่เลยนะฮะวันขึ้นปีใหม่สามสิบสองบาทแปดสิบสี่ดูสิฮะ สามสิบสองบาทแปดสิบสี่นะครับอีกเดือนหนึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะสามสิบห้าบาทนะครับหนึ่งมีนาคมแข็งค่าแล้วมานิดนึงสามสิบสี่บาทนะฮะแล้วก็สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบหกนะแล้วก็ไปสามสิบเจ็ด นะหนึ่งกันยาเนี่ยสามสิบหกนะครับ ตุลาคมสามสิบเจ็ดแล้วฮะ
อืมอืม
นี่ให้ดูกันคร่าวๆง่ายๆนะฮะ
นี่นะฮะ นี่เงินบาทนะครับอ่อนค่าในขณะเดียวกันวันนี้ หุ้นก็ร่วงด้วยนะฮะ
อืม
วันนี้หุ้นร่วงไป เอ่อลบไป ยี่สิบสองจุดหนึ่งหก จุดนะฮะปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม จุด นี่นะฮะ ก็ลบไป ยี่สิบสองจุดหนึ่งหก นะครับ
อืม